การออกครั้งแรกนะครับ ก็ฝากผู้หมวดนะครับ แล้วรวมถึงรองหมวดด้วยนะครับ อาวุธกระสุนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ข้างนอกเราไม่รู้ยังไง แต่อาวุธกระสุนเมื่อใส่เข้ารังเพลิงแล้วห้า
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนนท์ ARNOLD Story วันนี้อยู่กับช่างเบียร์ แล้วก็เชฟเอครับเชฟประจำซุ้ม วันนี้เราจะไปที่บ่อลูกรังกัน เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศถ้าพร้อมแล้วนะไปกันเลย
ที่เห็นชาวบ้านตามสองข้างทางนี้นะครับ ทุกคน คือเขากำลังจะไปที่ตลาดกันนะครับ แต่น่าเสียดายที่ว่าเราไม่สามารถถ่ายภาพในตลาดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎของ เมืองนี้นะครับ สำหรับการขับรถที่นี่นะครับ ต้องคอยระวังพวกสัตว์ตามข้างทางกลางถนนอะไรพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นวัวเป็น หมาเป็นแพะ พวกนี้ครับเราต้องคอยระวัง ไม่งั้นเราจะเกิดปัญหากับชาวบ้านได้
เป็นไงครับ เชฟเอทางลาดยางอย่างดีเลยปะ นั่งนั่งหัวโยกเลย
เหมือนหลับไม่ได้ครับคอหัก
<laughs> ช่างเบียร์นี่เขามีโครงการขุดบ่อกลางถนนด้วยใช่ไหม
อ๋อที่นี่ครับเขาโครงการเข้าโครงการเลี้ยงปลานิลครับ
อ๋อเลี้ยงปลานิลกลางบ่อกลางถนน
หนึ่ง หนึ่งตำบลครับหนึ่งหลุมครับหนึ่งผลิตภัณฑ์
ทางบ้านเขาก็จะประมาณนี้นะทุกคนทั้งเส้นเลยตั้งแต่ออกจากหน้าแคมป์มา
เราใช้ความเร็วได้ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่านี้ไม่ได้ เร็วกว่านี้รถพัง ก็ไปได้แค่นี้นะครับ อยู่บ้านเรา สิบห้า กิโลขับรถก็ได้ประมาณสัก
สิบนาที
สิบนาทีถึง
ที่นี่
ที่นี่ครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง <laughs> โคตรเฟี้ยว โอ้ดูดิ ให้มันมา
เอาละครับถึงแล้วสำหรับบ่อลูกรังของเรา ไงครับไงครับ ทางดีปะ โคตรดีอะ ชอบเลยติดใจเลยพรุ่งนี้มาอีกวันนะ <laughs> ไม่ปลดครับเจ้าของรถปลดเองครับ
แล้วก็ในระหว่างทำงานนะทุกคนเราต้องคอยไล่พวกเด็กๆพวกเนี้ยเขาจะคอยมาใกล้ๆกับเครื่องมือเราซึ่งมันมีความอันตรายในระดับหนึ่งแหละ
Get out, get out,
เราก็ต้องคอยไล่เขาออกไปเพื่อไม่ให้เกิดความอันตรายเกิดขึ้น
get out. นี่นะคนนี้คือการเรียกค่าไถ่นะของเด็กๆที่นี่นะครับ เอ่อไม่ได้ดราม่านะครับแต่ว่าเด็กๆเนี่ย จะพูดว่ายังไงอ่ะ มันไม่ได้น่ารักเหมือนกันทุกคนอ่ะ บางคนมันก็ดีนะทุกคนบางทีบางทีถ้าเราไม่ให้ขนมเขาเนี่ยเขาก็เอาหินมาปารถเราบ้างอะไรบ้างเงี้ย เป็นไงครับช่างเบียร์โดนเรียกค่าไถ่ไปมั่งยังวันนี้
ไม่มีไม่ไม่จ่ายไม่ให้
ถ้าให้แล้วยาวใช่ไหมพี่
ใช่ให้แล้วยาวเลยทีนี้ ไม่ได้เราให้ไม่ได้ทีนี้ให้หนึ่งคน เด็กมาเป็นสิบอ่ะมันมันไม่ทั่วถึงมันเด็กบางที บางคนก็แย่งกันเองแล้วเขาก็ อ่าทำร้ายร่างกายกัน เพื่อจะแย่งขนมที่เราให้ไป แต่อย่างบางจุดเนี้ยที่ว่าเคยมีคลิปไปที่ว่าเราให้เนี้ยบางทีบางจุดมีเด็กคนสองคนจริงๆเลยเงี้ยอันอันนั้นก็ยังพอ
อ่า
แต่อย่างนี้คือมันเยอะมันหลายคนพอให้แล้วบางทีเขาก็ทำร้ายร่างกายกันเพื่อจะแย่งกินขนม เราก็ไม่สมควรที่จะให้ เพราะเราก็ไม่
เราเลยตัดปัญหาไม่ให้เลยดีกว่า
เราอ่า
เออ ตอนนี้มีเหตุการณ์นะทุกคนพอดีมีชาวบ้านในพื้นที่นะครับ อ่าขับเจ้าหกล้อคันนี้มานะครับแล้วว่ามาขอให้เราตัก ลูกรังให้นะครับ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถตักให้ได้โดยพลการนะครับต้องแจ้งทางหน่วยเหนือให้ทราบก่อน นะครับ ตอนนี้ก็กำลังไปประสานกับระวังป้องกันเราชุดเนปาล เดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงนะครับ มากันหลายคนเลยมาเป็นสิบคน นี่นะคนหลังจากที่ว่าเราสื่อสารกับเนปาลนะครับให้เนปาลเจรจาให้ เขาก็ได้นำรถกลับนะครับแต่ว่ากำลังคนเขายังอยู่นะ คนคนของเขายังอยู่นะทุกคน ยังไม่ได้ไปไหนนะ ยังเดินค่อยๆเดินอยู่รอบรถเรา ก็ เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งในพื้นที่นี้มันอาจจะปกติก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่เคยพบไม่เคยเจอแบบนี้ไง เป็นไงครับจ่าเบียร์อากาศดีปะ
อากาศดีครับ ขึ้นมาอยู่บนที่สูงก็พอจะร้อนอยู่ครับแต่ร้อนเหมือนกัน ก็
<laughs> พูดเหมือนจะดีนะ <laughs> ไม่ดีเลย เด็กน้อยเลี้ยงงัวครับเด็กน้อยเลี้ยงงัว เออ <laughs> เอาล่ะทุกคนหลังจากที่พักกลางวันกันมานะนี่ก็ บ่ายสอง เกือบครึ่งแล้ว ลุยงานกันต่อ รถคอนวอยมาแล้ว ขึ้นลูกรังได้สามคันแล้วนี่คันที่สี่คันสุดท้าย เดี๋ยวเสร็จจากคันเนี้ย เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกัน
เรียบร้อยทุกคนโดนล้อมนะครับ ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
Why?
สวัสดีครับประเทศไทย
สวัสดีครับ
ประเทศไทย
สวัสดีครับประเทศไทย
เฮ้ย very good ก็จบแล้วครับสำหรับภารกิจการขนลูกรังในวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับอ่าอะไรนะเรียกอะไรนะแคมป์
แคมป์
นี่ก็อยู่ระหว่างทางแล้วกำลังจะเข้าเมือง สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมนนท์ ARNOLD Story ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ